ทำนายฝันเห็นทอง ทองหรือทองคำเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่ง การฝันถึงทองหมายถึงความมั่งคั่งหรือการเพลิดเพลินไปกับการมีบางสิ่งที่คุณให้คุณค่า อาจหมายถึงสิ่งของหรือคนที่มีค่าสำหรับคุณ โอกาสหรือความเป็นไปได้ที่จะทำให้ชีวิตของคุณดียิ่งขึ้น เป็นความมั่นคงของพลังอำนาจหรืออิสระในการทำตามความต้องการ เป็นความโชคดี เป็นการบ่งบอกว่าอาการป่วยนั้นจะหายดี หมายถึงความสุขหรือความสำเร็จ นอกจากนี้การฝันเห็นทองยังแสดงถึงความรู้สึกเกี่ยวกับพลังอำนาจ อิทธิพล ความมั่นคง ความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือเชื่อมั่นในตัวผู้อื่นได้อีกด้วย ความหมายในแง่ลบของการฝันเห็นทองคือจิตใต้สำนึกที่บอกถึงการหลอกลวง ฉ้อฉลโกงกิน คอร์รัปชัน ส่วนเกิน หรือใครสักคนที่ได้รับการตามใจหรือเอาใจมากเกินไป หรืออาจแสดงถึงความรู้สึกไม่พอใจ ความอิจฉาริษยาที่มีต่อความสุขของผู้อื่น ซึ่งอาจจะมาจากการฝันเห็นศัตรูเป็นบุคคลที่มีอำนาจ สวมใส่เสื้อผ้าสีทอง หรือมีทองคำประดับกายมากมาย ถ้าฝันว่าค้นพบทองคำ ฝันนี้หมายถึงความรู้สึกของการค้นพบบางสิ่งที่มีคุณค่าในตัวคุณเอง ซึ่งสิ่งที่ว่านี้จะส่งผลที่ดีต่อคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของคุณในอนาคตอันใกล้นี้ ถ้าฝันว่าซ่อนทองคำ หมายความว่าคุณมีบางสิ่งที่รู้สึกว่ามันมีค่าอย่างมากสำหรับคุณ และคุณอยากจะเอามันไปซ่อนในที่ที่ไม่มีใครรู้ คุณไม่ต้องการให้ใครสามารถเข้าถึงหรือควบคุมสิ่งนั้นได้ และไม่ต้องการแบ่งปันกับใคร เพราะว่านอกจากมันจะมีค่ากับคุณอย่างมากแล้ว คุณยังกลัวว่ามันจะเป็นจุดอ่อนให้คนอื่นใช้มาเล่นงานคุณด้วย ถ้าฝันเห็นทองคำแท่ง หมายถึงความมั่นคงหรือคำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องราวในอนาคต คุณมีสิ่งมีค่าที่อยากจะเก็บไว้ใช้ในภายหลัง เป็นเหมือนกับสิ่งที่รับประกันว่า ไม่ว่าคุณจะลำบากแค่ไหน แต่เมื่อมีสิ่งนี้ ชีวิตของคุณก็จะไม่ตกต่ำมากเกินไป และสามารถพลิกวิกฤตได้